สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แปโหัวลาทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์หัวลาวันนี้เป็นวันพฤหัส,สบดีที่18กุมภาพันธ์2564เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยการ3ช่วงเวลาช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัเสเซีย ในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาจะมีด้วยกัน6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขส หมายเลขสามหมายเลขหกหมายเลขห้าหมายเลขเก้าและหมายเลขเจ็ดเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกสี่สามสี่ห้าและสี่เก้าเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกา จะมีด้วยการหกหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขเก้าหมายเลขสามหมายเลขหก 6, หมายเลขห้าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขศูนย์เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาท่านสามารถนำทั้ง6ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปลงกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่คู่แรก93 91และ90เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนจะมีด้วยกันห้าหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขหกหมายเลขศูนย์หมายเลขสามหมายเลขสองและหมายเลขห้า เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3ามนาฬิกาถึง4ี่นาฬิกาท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะเขาจับให้ท่านดูประมาณ2คู่คู่แรก60และ62 เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจอดตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆและท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยและท้งผมอาจารย์แปะโหราได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวันเปิดที่ทางสถ,ถาบันและทางออนไลน์โดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลื่อนชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบานันตักกศิลาโหลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ